สวัสดีครับผมอาร์ม สองพันหนึ่ง กันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับตัวละครที่มีชื่อว่าคิระโยชิคาเงะฮะ แต่มันเป็นร่างของไบเดอร์ดัตนะครับผมโอเค ซึ่งเป็นร่างที่ผมรอคอยมานานมากฮะ อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ตายคนแรก what the fuck เชี่ยตายคนแรก เกินไป โอเคครับ เดี๋ยวไปเริ่มเกมกันใหม่ เกินไป
私だ。
โอเคมาฮะ ตอนนี้เราก็กลับมาอีกแล้วกับคีรานะฮะ กับเมืองโฮมิโนะหรือเปล่าจำไม่ได้แล้วเออมันโอ้ยเจอแต่ละตัวชีวิตจะบ้าตาย อือ โอ้โหมาปุ๊บก็คือแบบเขากาดจะไม่ให้ผมพูดเลยไงมาปุ๊บเขาก็ใส่นัวเลยไงจังหวะนี้
やはり私は強運で守られる。
เดี๋ยวผมขอหาที่สูงครับผมรู้สึกว่าคีระร่างนี้ค่อนข้างเหมาะกับ skill ที่ปล่อยได้ที่สูงนะเดี๋ยวเราปล่อย
逃げることはできない。
อ้าวชิบหายแล้วลูกบอลไม่ไปฮะ
使えるな。
ระเบิดเลยฮะจังหวะนี้กดเลยกดระเบิดดิคีระ เอากดระเบิดไม่ได้ฮะ เราต้องหาตัวฮะโอเคครับ skill ก็เปลี่ยนไปนะฮะจากที่แรกมันเป็นวางระเบิดเนาะตอนนี้มันเป็น spray cat เนาะที่ว่าไอ มันเป็นฟองอากาศบวกระเบิดอะคือแบบอินดี้จัดอะ โอเคโอ้โหเฟี้ยวเลยได้ item นี้มาฮะ หาตัวเลยฮะ แต่แต่ผมไม่ชอบอย่างเดียวก็คือแบบ ผมชอบร่างร่างเก่าตรงที่ว่ามันมันวางระเบิดแล้วก็ปล่อยไอ ไอเชียร์ฮาร์ดแรกมันวิ่งตามเออมันเล่นค่อนข้างง่ายไงแต่พอมันเป็นอันนี้มันเป็น Bite the Dust มันถามว่ามันเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้ฮะแต่มัน มันอาจจะไม่มันเท่าแบบร่างเก่าเขาร่างเก่ามันบวกได้เยอะกว่าแต่ร่างนี้มันค่อนข้าง play play safe ค่อนข้างหนักฮะแล้วก็ค่อนข้างเล่นเล่นระยะด้วยนะส่วนตัวผมว่านะ
これで終わりだ。
นี่ครับปล่อยปล่อยลูกบอลไปฮะลูกลูกบอลไม่ได้ติดตามนะเราต้องเป็นคนคน control เองนะฮะ โอเคฮะได้ฮะสวย ลูกบอลเราต้องเป็นคน control แล้วก็กดกดคุมระเบิดครับกดกดระเบิดเองนะไม่ใช่ว่ามันวิ่งไปปุ๊บมันจะระเบิดนะครับมันต่างกับร่างแรกที่ว่าเออใครวิ่งมาสัมผัสโดนก็ระเบิดให้ได้เลยอะไรแบบนั้น ไอ้เชี่ยโจโรโน่ไอ้เหี้ยเอ้ยนึกว่าจะตายฮะ แม่งเอ้ยเสียววะ <laughs> เมื่อกี้
やはり私は強運で守られて
นี่นึกว่าโจโรโน่มันหมัดหนักจัดฮะโจโรโน่โอ้โห
使えるな。
ผมหลอนเลยเมื่อกี้ผมบอกตรง เชียร์นี่ขนาดแบบลงลงจุดที่มันไม่ค่อยมีคนแล้วเนี่ย โอ้ยเจอเลือดแล้วเจอเลือดแล้วเดี๋ยวผมขอไปเอาเลือดก่อนแป๊บนึง เอ้ยไปดิคิระ โอเคเอาเลือดมา
いいぞ。
เอาของไปแฮ่ไม่ใช่ โอเคฮะได้ green card มีอีกรอบนึงฮะแล้วก็ blue card ด้วย
よし。
ตอนนี้เหลือสิบสองคนเนาะโอเคเราก็วิ่งฟาร์มฟาร์มของไปก่อนแล้วกัน
回収しておく。
เพราะว่า ไม่ค่อยอยากบวกฮะช่วงนี้รู้สึกอาการไม่ค่อยไหวฮะ ถ้ามันปล่อย Bite the Dust ได้สักสามครั้งโคตรเฟี้ยวเลยแต่มัน อิงตามอนิเมะเนาะ Bite the Dust มันใช้ได้แค่ครั้งเดียวเนาะ แล้วก็ไอไฟล์ผม <laughs> ผมยังเศร้าใจผมเข้าไปหาวิธีแก้ไม่ได้นะผมยังเปิดไฟล์แพ็คไม่ได้นะ ซึ่งเอาจริงผมไม่ทำหรอกผมอาจจะเล่นแบบเพียวๆนี่แหละไม่อาจจะเข้าไปแก้ไขไฟล์อะไรเยอะแยะหรอก จริงๆอาจจะแก้ไขไฟล์เรื่องเรื่องนี้ก็คืออยากให้มันเล่นได้นานขึ้นนะแบบต่อยกันนัวขึ้นหน่อยเออผมอยากแก้ไขตรงนี้นะเพราะว่ามันหลังๆมันต่อยกันแบบ ป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะแป๊ะมันมันแตกละแต่แต่อย่างว่านะแบบดั้งเดิมเกมจริงมันเป็นเกมของตู้ arcade เนาะแล้วแบบมันถูก port ลงมาเล่นบน พี ซี เฉยๆอะไรแบบนั้นก็พอเข้าใจฮะแต่ถ้าแบบ แก้ไขไฟล์จริงก็อยากจะแก้ไขให้มันเล่นเหมือนพวก พับจี อะไรเงี้ยให้มันต่อยกันได้นานๆขึ้นหน่อยนะเออก็อาจจะสนุกไปอีกแบบนึงก็ได้เนาะแต่อย่างว่ามันเป็นไฟล์ใหม่ครับไฟล์ทุกอย่างมันเปลี่ยนแบบใหม่หมดเลยอะผมเข้าไปดูแบบทั้งโค้ดทั้งทุกอย่างคือแบบโอ้โหผมดูแบบมึนหัวจัดอะเออผมก็เลยบอกโอเคผมไม่ขอเปลี่ยนแล้วกันนะผมเลยปล่อยปล่อยไปเลย
ストレイキャット。
ไปเลย ไปก็ลูกบอล
敵はわずか。
โอ้โหโอ้โหเนี่ยในอนิเมะเนี่ย feel อนิเมะเป๊ะเลยฮะอือหือ feel อนิเมะจัดฮะ ที่ว่าคุยโทรศัพท์แล้วบอกแบบตำแหน่งกันเนาะแล้วเราแบบเราเคลื่อนเอออะไรแบบนี้
これで終わりだ。
โอเคผมไปละผมใช้ระยะสัมผัส โอเคผมคุมคุมอยู่นะตอนนี้ผมเป็นคนคุมอยู่นะกำลังหาทางไปอยู่นะฮะ
そこだ。
ไม่โดนอ่ะโอ้มันวิ่งไปทางนู้นละคุมค่อนข้างยากฮะ
逃げることはできない。
โอเคฮะโดนฮะ โอเคฮะเหลือ ulti ครับ Bite the Dust ฮะเดี๋ยวผมใช้ให้ดูนะฮะเรียบร้อยฮะ Bite the Dust มันมันเหมือนเป็นเป็น เอา ultimate passive นะเนี่ยฮะประมาณนี้ฮะก็คือย้อนย้อนกลับมาฮะ อุ้ยหนีบเหรอเอ้ยอ้าวเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเหี้ยปืนแม่งยิงทะลุต้นไม้ไอ้ห่าเออได้อันดับสอง ก็ skill คีระก็ประมาณนี้นะครับผม ulti ก็เหมือนเป็น auto auto ultimate นะเวลาเราตายปุ๊บมันจะดีดดีดกลับไปในช่วงเวลาหนึ่งให้อัตโนมัติเลย โอเคก็ไม่น่าประมาทจริงๆก็จริงๆผมจะจะได้อันดับหนึ่งแหละแต่ก็ช่างมันเนี้ยสำหรับคลิปนี้ก็สำหรับคิระริวชิคางิร่าง Bite the Dust ก็ประมาณนี้นะครับไปแล้วครับ bye